684 สกาวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เป็นโลกุตระหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าอยู่ ชนเหล่านั้นทั้งหมด ชื่อว่าเจริญมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 685 สกาวาทีถามว่า ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าอยู่ ชนเหล่านั้นทั้งหมด ชื่อว่าเจริญมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พาลปุถุชน ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าอยู่ พาลปุถุชน ก็ชื่อว่าเจริญมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า คนทำมาตุฆาต ละถึง คนทำปิตุฆาต คนทำอรหันตฆาต คนทำโลหิตุปบาท ละถึง คนทำสังฆเภท ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าอยู่ คนทำสังฆเภทก็ชื่อว่าเจริญมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 686 ปรวาทีถามว่า กองข้าวเปลือกก็ดี กองทองก็ดี ใช้ไม้เท้าทองชี้บอกได้หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า เหมือนกันนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมตรัสธรรมที่เป็นโลกิยะก็ดี ที่เป็นโลกุตระก็ดี ด้วยพระดำรัสที่เป็นโลกุตระ 687 สกาวาทีถามว่า กองข้าวเปลือกก็ดี กองทองก็ดี ใช้ไม้เท้าต้นละหุ่งชี้บอกได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า เหมือนกันนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมตรัสธรรมที่เป็นโลกิยะก็ดี ที่เป็นโลกุตระก็ดี ด้วยพระดำริที่เป็นโลกิยะ